สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทั้ง FC ใหม่ FC เก่าเนาะจ้าคลิปนี้มาพบกับแนวทางหุ้นนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายวันที่4เดือน8จ้า2566มาพบกับแนวทางของแอดจอยเนาะจ้าผลของวันที่3จ้า วันที่3 9กับ8วิ่งรูดผลของรอบเช้าบน408 61โอ้โห91มา61กับหัวถ้ากับหัวนี่ถือว่าตรงๆกันเลยที่เดียวเนาะจ้ะสำหรับบน08จับคู่พลาดไปอีก8082มา81 8182เนาะจ้ะมา80เด่น8วิ่งรูด8ของเฮามาจ้ะ สายวิ่งสายรูดรอบเช้าบนจ้ะ8008สำหรับรอบบ่ายพลาดไปเนาะจ้ะ7กับ6ผล9 2 8 4 1 2 8 9 2 8นี้ ให้รอบเช้ามารอบบ่ายเต็มเต็มสลับอีกแล้ว สายวิ่งสายรูดยินดีด้วยเนาะจ้ะรอบเช้า8008จ้ะสายจอมือนี่พลาดไปอีกเนาะจ้ะ ตามกันต่อรุ่นกันต่อครับนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายของวันที่4จ้า รับชมไว้เป็นแนวทางจะถ้ามักถ้าชอบคอยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านเนาะจ้ะแนวทางตัวเลข สิมีเขาบางรุดบางปะปนกันไปเนาะจ้ะช่วงนี้อาจสิจับทางยากนิดหนึ่งเนาะจ้ะสำหรับจับคู่เนาะจับให้อีกตัวมาอีกตัวเนาะจ้ะแต่ว่าสายวิ่งสายรูดของเฮานี่ถือว่า ยังมาได้ต่อเนื่องเนาะจ้ะ สำหรับมื้อนี้ก็ตามกันต่อรุ่นกันต่อจ้า สำหรับรอบเช้ามื้อนี้ให้เด่นวิ่งรูดอยู่ที่8กับ7บ่ไปบ่มาก็8 7 9 7 8 7 9 7อยู่นี่สำหรับแนวทาง เด่น8วิ่งรูด8จับคู่81 84 87 89 86 88สำหรับเด่น7วิ่งรูด7จับคู่70 71 74 79 72สำหรับรอบบ่าย3กับ2เด่น3วิ่งรูด3จับคู่31 36มักตัวใดชอบตัวใดนำไปวิ่งไปรูดได้นอกจากหรือว่าถ้ามักถ้าบ่มักตัวที่แอดจอยจับคู่ให้ก็สามารถนำไปจับคู่กับตัวที่พี่น้อง FC มักหรือว่าชอบก็ได้เนาะจ้าเพราะว่าช่วงนี้ก็รู้สึกว่าจับทางยากมันจะ จับคู่บ่ค่อยเข้าเนาะจ้าแต่ว่าตัววิ่งตัวรูดของเฮานี่ถือว่ายังมาอยู่เนาะจ้า 38 31 36 38 39 30 เด่น2วิ่งรูด2จับคู่24 26 29 23 20สำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้า รอบบ่ายเน้นอยู่ที่26 24 31 30 47 74รอบเช้าจ้ะ79 86 81จ้า นี่คือนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายของวันศุกร์มื้อนี้ก็ประมาณนี้ตามนี้เนาะจ้ารับชมไว้เป็นแนวทางถ้ามักถ้าชอบปล่อยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านเนาะจ้าผิดพลาดประการใดแอนก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง FC หลายๆเนาะจ้าย้ำว่าให้เป็นเพียงแค่แนวทางจ้าก่อนสิออกไปก็ฝากพี่น้อง FC กดไลค์กดแชร์ให้แอดจอยด้วยเนาะจ้าถ้าเป็นไปได้ก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ เพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้จ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า